สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้นางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ แกงปลาค่อใหญ่ใส่บักอือวัดซ่าพี่น้องจ๋าหรือว่าแกงปลาช่อนใส่ฟักทองเนาะพี่น้อง แล้วก็มี น้ำพริกปลาค่อเฮานี่แหละน้ำพริกปลาช่อนมานำเนาะป่นปลาค่อโอ้ยเป็นอีหยังเนาะมื้อนี้ป่นปลาค่อจ้ะพี่น้องผักก็มีผักพายแล้วก็บักลิ้นฟ้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเอาเผาแตงกวาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็มาให้กำลังใจ แล้วก็ยายนางอยากสิเว้าเรื่องขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าที่ ลูกหลานไปเสียชีวิตอยู่ที่ อยู่ในสงคราม อิสราเอลกับปาเลสไตน์เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอแสดงความเสียใจหลายหลายเด้อจ้ะที่สูญเสียลูกหลานไป แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติมิตรลูกหลานที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันนำเนาะจ้ะแล้วก็ดีใจนำผู้ที่ แคล้วคลาดปลอดภัย เนาะจ้ะแล้วก็ บางคนก็ได้เดินทางกลับมาประเทศไทยเฮาอยู่แล้วและบางคนก็ กำลังสิทำเรื่องหรือว่าทางการเพิ่นกำลัง ทำเรื่องให้อยู่เนาะค่ะ แล้วก็ทางการเพิ่นกำลังสิเดินเรื่องไปรับคนไทยเฮากลับมาอยู่เนาะจ้ะก็ขอเป็นกำลังใจอีกแรงใจหนึ่งเนาะจ้ะให้ พ่อแม่พี่น้องสู่คนที่มีญาติมิตรลูกหลานไปทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลเนาะค่ะก็ ให้ เป็นกำลังใจอีกแรงใจหนึ่งเนาะจ้ะแล้วก็ให้สู้ๆต่อไปนะสู้ๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสู้ๆจ้า มาบัดนี้พี่น้องจ๋ามากินนำกันแซ่บๆบ่ได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ำป่นก่อนจ้ะ โอ้ย กินบักลิ้นฟ้าก่อนเลย คล่องคอดีขนาดพี่น้องจ๋า มันยังอุ่นๆอยู่เนาะพี่น้อง บักอึก็ปลูกเองเนี่ยพี่น้องจ๋า ได้สี่ห้าหน่วย อันนี้หน่วยสุดท้ายเนาะจ้ะ <laughs> ก็แซ่บตัวละพี่น้อง มันแล้วก็นึบๆ ดี หน้าฝนก็สิมีเมนูเกี่ยวกับปลาบ่อยแน่นอนพี่น้องจ๋า พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินแกงปลาค่อใหญ่ใส่บักอือขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายที่แวะเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจเนาะจ้ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจอีกเทื่อหนึ่งให้กับพ่อแม่พี่น้องที่สูญเสียญาติมิตรเนาะจ้ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยที่อยู่อิสราเอลเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสู้ๆเด้อพี่น้องจ๋าสู้ๆจ้าสวัสดีค่ะ